สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 8 นะครับ เช้าวันที่ 3 นะ3หรือ 4 นะจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่ 4 แล้วมั้งครับนะ ที่เรา เดี๋ยวนะ วันที่ 4 ใช่นะ ที่เรามาติดอยู่ในป่า Amazon นะครับ เนี่ยจุดเดิมของเราก็คือจุดที่เราสร้างเต็นท์อยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้ววันนี้เรา จะมาดูว่าของเราอันไหนที่มันใกล้จะหมดบ้างไอเนี้ยน่าจะอีกวันหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปเผามันเนาะเผาไฟซะหน่อย นะครับแล้วก็ ทำการ เตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะไปทำภารกิจออกเดินทางนะครับ โอเควันนี้เรามาสำรวจนะครับ บริเวณที่พักนะครับอันที่จริงนะครับที่เปลนอนเนี่ยเราก็สามารถกดนอนที่เปลได้นะอันนี้ผม นอนได้นะเนี่ย เราสามารถนอนได้ทั้งคืนเลยแต่เราจะไม่สามารถเซฟเกมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบนี้เราจะเซฟเกมได้ผมเลยต้องจำเป็นที่ต้องสร้างเพลิงแบบนี้นะฮะ โอเคในนี้มีอะไรบ้างว้าวมีมีดคนป่ามีกระดูกด้วยนะฮะโอเคเราก็เปลี่ยนกับมีดหินเราเลยนะฮะ นี่ได้มีดแทนละครับ มีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกเนาะเก็บไปก่อน กิ่งไม้นะครับจำเป็น อ๋อแท่นพิธีกรรมนะครับ แท่นพิธีกรรมนี่เดี๋ยวเราเอามาใช้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะทำใน EP ที่ 9 และ 10 นะครับไม่เป็นไร ตรงนี้ก็เป็นกะลาคนป่าใช้ไม่ได้นะครับ สรุปแล้วเราได้ที่ตากเนื้อก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ รู้สึกว่าในกระเป๋านี่จะมีแผนที่นี่ ใช่เราเจอแผนที่ในกระเป๋านี่นะฮะเนี่ยตำแหน่ง นี้ โอ้แล้วเราก็จะมีหนังสือให้อ่านนะอะไรก็ไม่รู้ช่างมันนะครับ แผนที่นะครับอุปกรณ์สำคัญที่สุด ไม่ที่สุดเลยอุปกรณ์ที่สำคัญนะที่เราต้องมีนะนี่เห็นไหม เรามีแผนที่เก่าซึ่งเราอยู่บริเวณตรงนี้และเราก็เจอที่ข้ามเชือกเห็นไหมที่ผมชี้ให้เห็นก่อนหน้านี้ที่เป็นจุดภารกิจอ่ะ เนี่ยถ้ำแรกที่เรานอนถ้ำที่สองที่เรานอนนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ คราวนี้เดี๋ยววันนี้เราจะสำรวจ เราจะทำอุปกรณ์จำเป็นอยู่ตรงนี้ก่อนอย่างเช่นการทำที่แขวนเชือกนะครับ ที่เก็บเชือกที่เก็บอะไรสแปร์เชือกไว้ นะครับและเดี๋ยว EP หน้าเราอาจจะต้องทำภารกิจเพื่อที่จะผ่านประตูไปตรงนี้ได้นะครับ เส้นนี้ได้ แล้วเราก็สำรวจต่อไปนะครับ โอเค นะครับตอนนี้เวลาก็แค่9 โมงเองนะ เราทำที่แขวนเชือกเราก่อนดีกว่านะครับนี่ไว้ตรงนี้เลย ทำไมถึงต้องทำนะครับ ที่แขวนเชือกเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหาเชือกเพราะเท่าที่ผมเห็นนะครับเชือกในเกมหายากมากนะ เวลาอยากจะใช้เนี่ยมันก็ไม่มีนะ มันอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนหนอ อยู่ที่บ้านนี่ไหม นี่ไงเนี่ยอยู่อันสุดท้ายเนี่ยฮะนี่ เห็นไหมครับทำที่แขวนเชือกไว้นะครับ ไม้สูงเมื่อกี้ที่เราเหลืออยู่นะครับเราเก็บเลย เก็บไม้สูงก่อนนะครับ โอเค ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะ เวลาที่เราจะก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับผม อยากจะให้ทุกคนระลึกอยู่เสมอว่าเราต้องเตรียมอาหารให้พร้อมนะ เพราะว่า เราจะสูญเสียพลังงานอย่างมากนะในการที่จะ ทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารอย่างเนี้ยเรามีเนื้อตากแล้วเนาะ เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปหาเนื้ออะไรเรามีความพร้อมที่จะ ก่อสร้างเราก็ทำนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรามีเนื้อแล้วไม่ต้องกลัวเราอาหารเราพร้อมนะฮะ โอเคอะไรต่อมา หยิบมันไปซะ ปัง เอาละโอเคนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวดึงเชือกมาสิเราได้ที่เก็บเชือกแล้วนะ ฟืดนะครับนี่มีที่เก็บเชือกด้วยนะฟืด ไหนอีกมีเชือกอีกไหมนะ เชือกเราจะเก็บได้ทีละ20ชิ้นนะ เต็มกระเป๋าอย่างเงี้ยเราจะเก็บได้20มัดนะ เรารีบทำก่อนดีกว่า มันจำเป็นนะไอ้เชือกเนี่ย ทำธนูทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก่อสร้างบ้านนี่ก็จำเป็นมากเลยสำหรับเชือกนะ ผมตัดต้นไม้ไปด้วยดีกว่านะ แล้วเผื่อต้องมานั่งทำ นะครับแบกนะครับถึงเวลาก็แบกไปนะ แบกไป นี่ มันจะต้องใช้งานนะเชือกเต็มแล้วนะเชือกเต็มแล้วเราก็เอาไปใส่ไว้ตรงนี้นะครับกด Q นะครับ ใส่เชือกเราซะนะ นี่ เห็นไหม เนี่ยเชือกพร้อมนะครับ ตอนนี้ประดิษฐ์หอกได้ไหมเนาะเดี๋ยวลองดูหน่อยสิ หอกแหลมอ่ะเนี่ยหอกหินอ่ะทำได้ไหมทำได้เนี่ยเราจะอัปเกรดหอกของเราแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยอัปเกรดหอกนะเป็นหอกหินนะครับ นี่เรามีหอกหินละหอกนี้เราก็ เอาไปทิ้งนะครับ โอเคนะครับได้แล้วนะครับ มีอะไรอีกบอกมันหิวน้ำไหมเมื่อกี้หิวน้ำนะครับเราก็ลองทดลองกินดื่ม โอ้โห ไม่ work เลยนะน้ำมันเน่าน้ำแบบ เขาเรียกอะไร น้ำมันไม่สะอาดนะก็จำเป็นต้องกินแล้วครับ ไม่กินก็อยู่ไม่ได้ครับมันจำเป็นต้องกินนะ กินแล้วก็ต้องกินยานี่ไปด้วยนะ หายละ ไอ้นี่อยู่ได้อีกวันหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราก็ร่างกายเราก็พร้อมแล้วนะครับ โอเค สำหรับ วันนี้นะครับ คลิปนี้นะ EP ที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราก็ ทำที่วางเชือกนะครับเป็นอันสำเร็จนะแล้วก็เจอกับแผนที่นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ